แปดครับ
สามแปด
มันเข้าตกกลับเพิ่นให้เพิ่นให้สามแปด
มันมีแปดหานำมันมีมันเกี่ยวกันเป็นสามแปดงวดนี้มาสิบสองสิบสองคู่งวดนี้
โอ้งวดนี้ให้สิบสองบ่ครับ
มันมันมาอยู่นิ่งนี่มันลังเทียกันหลายลังเทียกันหน่อยไหมคือจังเหล็กมันเป็นเหล็กสูตรไหม
ครับเลขสูตรเลขคำนวณ
อืม เหล็กคำนวณคือกัน
งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสิบเอ็ดคู
สิบสองสิบสามสิบสามหมดก่อน
เอองวดก่อนสิบสามบ่ปู
งวดนี้มาสิบสอง
งวดนี้มาสิบสอง
อืม
งวดที่แล้วเขาตกกลับเนาะครับเนาะ
แม่น
งวดที่แล้วเขาตกกลับเด้อพี่น้องเด้อก็มีคลิปย้อนหลังเบิ่งได้เนาะครับเนาะ
นะพอดีมาต้มพอดี มานั่งคิดมานั่งคำนวณมาเขียนลงแล้วมาคำนวณเลขเจ้าของเขา มันเข้าเข้ากันกับเลขปูอยู่สองคู่
เอาครับผม
อัดได้เลยเลขคู่นี่
เบิ่งกันต่อพี่น้องชม
โอ้อัดได้
งวดประจำวันที่หนึ่ง
แต่ว่ามันสิเต็มไปตอนนั้นละ
ครับผมที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้ากัน ปู่สมดี ปล่อยเลขรับเงินล้านนะครับผมได้รับเงินล้านมาแล้วด้วยพี่น้อง FC ครับผม
มาแล้วมาแล้วเห็นสดๆเลยมาไวๆเลย
FC ท่านที่ ครับผม อ่ะปูจะเขียนด้วยกับมือสดๆแต่แอดขึ้นหัวคอให้
อืมเป็นหัวคอให้ซื่อๆดอก
ครับผม
แต่ว่างวดนี้มั่นใจหลายปานใดปูงวดนี้
เป็นชุด
ได้รับเงินล้าน
มันเคยมาสามมันเคยมาทุกรอบกับล้านคือเก่านั่นล่ะ
โอ
ครับผม
้
แต่มันสิเป็นคู่ใดเท่านั้น มันเป็นชุดของมันแต่ว่าปูเน้นให้อยู่เด้อ
โอ้มีตัวเน้นให้อยุ่นบ่ครับ
มีตัวเน้นมีตัวกลมอยู่ มีตัวกลมมีตัวสำรองอยู่
ครับผม
มันบ่มีเลขเคียงนี่ชุบนี่จัดคู่ไปเลยเด้อ
จับคู่ไปเลยครับผม
FC ผู้ใดเห็นโฮตัวใดก็โฮตัวนั้นเฮลงตัวนั้นโลด
ครับผม
เทใจให้ตัวใดกะคู่ใดกะเทเลย
ครับ
มันมาจังซี่ มันสิมีจับคู่เอาตัวมึงกึ่งเลือดแปดศูนย์
ครับแปดศูนย์นี่ก็มักคือกันนะพี่น้อง FC ตัวงามเหมือนกัน
หนึ่งเก้าผู้ได้มักตัวใดก็จัดตัวนั้นเลยที่เลยธรรมดาก็กลับน้ำบ่กลับก็สัตว์เต็มเต็มรถขันบ่ยันตับแตก
ครับ
<laughs> หนึ่งแปด
ครับผม
หนึ่งแปดนี่ตัวเน้นไหนคือเก้านั่นละหนึ่งเจ็ด
ครับผม
สูตรนี้หนึ่งมาแห้งสูตรนี้
ครับผม
สูตรรับสูตรรับเงินล้านนี่
โอ้สูตรรับเงินล้านนี่มาแห้งจ้ะครับ
หนึ่งแปด หนึ่งมาแห้ง หนึ่งมาหลายกว่าหมู่
ปีนี้หลุดจังหวัดไปปู
บ่ท่านหลุด
ปาดปีนี้ยังบ่หลุดจังหวัดอะ
ถ้าลอกเขา มันเป็นเลขที่รอดเสียเหลือเกิน
ครับผม
แต่มันสิออกตัวใดนี่รับประกันบ่ได้มีแต่เกงเอา
ครับผมหกหนึ่ง
ปูก็เอาตัวเกงของปูคือกันนั่นละหนึ่งหก
เอ้ยหนึ่งหก หนึ่งหกพี่น้อง FC
ปูก็เกงเอาตัวของ
ตัวนี้น่าจับตามองนะครับผม
ของปูคือกันไปสิมองตัวใดก็มองแต่ถ้าพิจารณากันเองหนึ่งศูนย์
ครับ
หนึ่งศูนย์ก็มีมาบ่ปู
มามา
เลขที่มายาก
เด็กที่มาอยากเห็นว่าได้สายาปูหนึ่งศูนย์อย่างนั้นกับหนึ่งศูนย์บอกผู้ใดบอกวัดบ้านวัดเมือง
เอานี่ตรงท้ายทะเบียนเลขพ่อเพชรหนึ่งสองสองหนึ่ง
มันเนี่ย
อืม
มันก็
เขาไปจูบ
เมื่อนั้น
บอกผู้ใด
กับหมา ไปจูบกับหมา
นี่ล่ะมันรถขันมันส้นกับหมานี่ตัก
กันส้นมุนมุนแฮบปู
ยังว่ามีรถหลานหลานอยู่นี่มันส้นออกสองเทียพนะรถมัน
ทะเบียนรถกะสองหนึ่งปู
ทะเบียนรถ มันจะเป็นหนึ่งสองกับว่าจักแล้ว
สองหนึ่ง
<laughs> แปด
ครับ
ไปเบิ่งข้างหน้าว่ามันคนเขียววองครับ
แปดเจ็ด
ครับแปดเจ็ดเอาพี่น้องเขียนมานั่นด้วยพี่น้อง
นี่คันเห็นตัวนี้สิห้าแล้วเด้อคน <laughs> มาตำกันพอดีกับตัวซาซา
สองเจ็ดโอ้สองเจ็ด
มาตัวซาซาตำกันเลย
ตัวนี้ชนกันนะพี่น้องชมเนาะ
มาชนกันกับตัวซาเลย
ครับผม
ตัวนี้ก็มาตัวสำรองสองแปดเนี่ย
มันสิหาได้บ่ล่ะปูลอตเตอรี่เจ้าใดก็บ่มี
สองแปดตัวสำรอง
ก็ยังว่าน่ะมันมันมามันผู้ว่ามันขันมาคำนวณแล้วมันต้องมาตำกันก็ยังว่าอยู่มันต้องมาหากันอยู่
ครับผม
นี่มันก็มาอีกตัวหนึ่งมาเข้ากันอีกตัวหนึงนี่บัดนี้นี่นะตัวหนึ่งเขามาอีกนี่สามกับหานี่ให้ว่าแล้วตาดวงไผดวงมันแม่เดี๋ยวนี้แม่
ครับผม
มาหาได้ก็ได้หาบ่ได้ก็จบคือกันเลยนี่
ครับ ผู้หาได้ก็จะโชคดีนะปูเนาะ
หาผู้หาได้ก็โชคดีถ้ามันมาเนาะ
ครับผม
ถ้ามันมา <laughs> มากก็ ตัวไผตัวมัน <laughs> สามเจ็ด
สาม ครับผมสามเจ็ด
บานนี้สิ
อ่ะเบิ้ง
สิมีตัวกลมเด้อบัดนี้เด้อกลมแล้วกับตัวเน้นธรรมดาสิปล่อยมือตัวใดก็แล้วแต่ FC บ่ปล่อยก็จัดเข้ามาเด้อแต่สำหรับปูปูสิกลมให้
ครับ ปูกลมให้แปดเจ็ดนะพี่น้อง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
FC ครับผม
เลขปูมันเป็นเลขเจ็ด
สองเจ็ด
และกลมให้สอง
สองเนาะ
หนึ่งศูนย์สาม
เจ็ด
เลขปูมันเป็นเลขเจ็ดสองในชุดใหญ่สูตรใหญ่
กับ ครับผม
เอาไปแล้วโมแมนบ่เออชุดชุดเลขบนล่างเลขล็อกบนล่าง
อันนี้เป็นตัวรอง
ตอนนี้สำรอง
ครับผม
สำรอง
โอ้หนึ่งเจ็ดสองแปด
สำรอง
แล้วก็หนึ่งหกครับผม
สำรองพอนี้เพชรเบอร์รถเจ้าของอย่าลืมมันได้อนี่เด้อ
ยังพนันได้ลอตเตอรี่ยังบ่ได้จักใบเด้ปู่
จัด จัดเต็มเต็มๆนี่มันมาจะดิ
ลอตเตอรี่ยังบ่ได้จักใบอยู่อันสองหนึ่งหนึ่งสอง
สิว่าโอ้ยเห็น ปูเขียนให้อยู่คือบ่เอาเนาะมันตกกลับบ่ก็สิคิดนี่เอานี่ตัวหนึ่ง
สามห้าเนาะปูเนาะ
ให้สามกลม
ครับผม
สามกลมสี่ห้าห้าอันนั้น
เอาลงโลโก้เนี่ยปู
เอาลงลงกอีกนะ
อันนี้
ลงโลโก้อีกรอบหนึ่ง
บ่ละบนลางมาอีกดิ
ครับผม
มาเมื่อเช้านี่
ครับผม
โอ้โหตะมามือเสาเนาะปูเนาะ
มาเมื่อเช้าแจ้งมาเมื่อเช้านี่
โอ้เรียกรับเงินล้านมากมือเศร้าดิปู
เรียกรับเงินล้านหัวตะมามือเสาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอามาสดๆร้อนๆพี่น้องชม แคปหน้าจอไว้นะครับ
มาปุ๊บก็คุบปั๊บเลย
มันสิมี มันสิมีชุดท้ายๆมันเลขไม่เลขเมี่ยงนอกติดเข้ามาอีกชุดหนึ่งอยู่
ครับผม
เดี๋ยวสิมามือนั่นเขามาหกแปดสาม
อ่ะ FC แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เลยบ่ส่งให้พ่อเพชรเพราะว่ามันเลขตันแล้ว
ครับผม
มันออกห้าแปดสามเขาบอกว่าหกแปดสามเขาส่งมา มันก็เลขปูนี่ละตัวเอ้ยสำหรับบ่เอาออกหัวมันละสำหรับออกมาอีดีวันนี้ไหมเจ้าของก็บ่ได้เพราะเจ้าของก็เครียดแค้นอยู่จอรออยู่
น่าจะ เอาตัวนี้เอาเอานี้ก็ได้สัน
อืม
เอาท่านผู้ชมก็มาเบิ่งเลขรับเงินล้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาสดๆร้อนๆมื้อเช้าเนาะครับท่านผู้ชมปูกับคูบปับคุมเอาซุ่มซักไว้เลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปูก็เอาซุ่มซักไว้นะครับเด้อพี่น้องเด้อมาสดๆร้อนๆเนาะครับเนาะ
จังก็
บาดนี้ก็ก็มีแปดศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หนึ่งศูนย์สองหนึ่งโอ้ยหนึ่งสอง
สองหนึ่งก็เป็นโรคเลข
ครับ
รถพ่อใหญ่เพชรนั่นล่ะ
ครับเลขรถผมครับ
เหยียบหมามา
ก็เจ็ดแปดหนึ่งหก
เหยียบหมามันออกนี่เป็นรถการนะ
สามห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนปูขังซุ่มไว้ก็มีสามห้าเจ็ดแปดสองเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม ตัวกันตัวร่องก็หนึ่งหกสองแปดด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม เอางวดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งอย่างพี่
หนึ่งกระยา
เออเอาวันที่หนึ่งกันยาขอให้พี่น้องเฮาโชคโชคมันมันๆเรื่อยๆเฮงนะครับเด้อขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย.